สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวอุดรจอนซินแลนด์มื้อนี้สาวอุดรสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวสเปน เมือง Palma De Mallorca สำหรับ Palma De Mallorca ก็เป็นเมืองที่ฮอตฮิตสำหรับคนเยอรมันมากเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าคนเยอรมันจะชอบไปสเปนช่วงซัมเมอร์ค่ะ สำหรับการเดินทางด้วยเครื่องบินเนาะค่ะ จากสนามบินซูริกไปลงสนามบินพาลมาก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีค่ะ สำหรับสาวอุดรทริปนี้ก็จ่ายค่าเครื่องบินไปคนละแปดสิบฟรังเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องลองคูณสามสิบสองเบิ่งค่ะ สาวอุดรก็ได้ราคาพนักงานเนาะค่ะก็เลยเสียค่าเครื่องบินถูกกว่าราคาผู้โดยสารค่ะ ทะเลทางสเปนก็จะเป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนาะค่ะพี่น้อง มาเมือง Palma De Mallorca ก็บ่ต้องเป็นห่วงเรื่องโรงแรมเลยค่ะพี่น้อง มีให้เลือกหลากหลายมากมายบ่ว่าจะเป็นโรงแรมติดหาด หรือว่าพี่น้องจะมักพักในเมืองเนาะค่ะ แล้วร้านอาหารก็มีให้เลือกหลากหลายมากมายเลยค่ะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นอาหารสเปน อาหารเยอรมัน อาหารไทยก็มีเนาะค่ะพี่น้อง อาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลี มีครบทุกอย่างในเมืองนี้เมืองเดียวเลยค่ะ ค่ะพี่น้องสำหรับสาวอุดรเนาะค่ะสาวอุดรมักมักเด้อเบิ่งเมืองเก่าก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเมืองเก่าเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นโบสถ์ค่ะพี่น้อง โบสถ์ของสเปน เพิ่นก็จะตกแต่งสีสันแตกต่างกันเนาะแต่ละประเทศสำหรับสาวอุดรน่าสนใจเด้พี่น้อง สาวอุดรสังเกตได้ว่าประเทศในยุโรปเนาะค่ะ โบสถ์ของแต่ละประเทศสิเฮ็ดต่างกันเด้พี่น้องมีความอลังการต่างกัน สีสันก็สิต่างกันเนาะค่ะ อย่างเช่นอันนี้ในประเทศสเปน โบสถ์ของเขาเจ้าก็จะเน้นสีออกเอ่อเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลเนาะค่ะ เพราะว่าสเปนก็เป็นเมืองที่ร้อนกว่าทางเยอรมันเนาะค่ะ พี่น้องสังเกตบ่ว่าในคลิปของสาวอุดรจะมีแต่รูปม้าเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นทางโปแลนด์ก็มีม้าให้ขี่ ทางสเปนก็มีม้าให้ขี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นไฮไลต์ของแต่ละประเทศเลยล่ะค่ะ พี่น้องหม้องนี้ล่ะคือหม้องอลังการที่สุดของ Palma De Mallorca เนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งกำแพงเมืองเขาเจ้าอลังการมากบ่น่าเชื่อว่าคนสมัยก่อนจะสร้างบ้านเมืองได้ขนาดนี้เนาะค่ะ เก่งเติบ สำหรับเมือง Palma De Mallorca ก็บ่ได้มีแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับสาวๆผู้ใดมักชอปปิงเนาะค่ะ เชิญมาเที่ยวเมืองนี้เด้อค่ะ เพราะว่าเสื้อผงเสื้อผ้ามีหลากหลายมากมาย แล้วก็มีหลายยี่ห้อ แล้วก็ราคาบ่แพงค่ะพี่น้อง สนุกชอปปิงเลยล่ะค่ะ
Oh no, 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 it's very sweet.
ค่ะพ่อแม่พี่น้องคันผู้ใดมักท่องเที่ยวกับสาวอุดรเนาะค่ะช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวอุดรแหน่เด้อค่ะพ้อกันคลิปหน้าสาวอุดรขอลาไปกับภาพสวยๆบนท้องฟ้าภาพนี้ค่ะ Tschüss.